เย้ ในที่สุดก็เป็น
เป็นโอ้ยสูงมาก นำน้ำนะคะที่อยู่ในช่อง ใต้ช่องแข็งนะคะใต้ฟรีซนะคะ ค่อยๆเปิดนะคะถ้าเราเปิดแรงปุ๊บเขาขยับเขยื้อนเขาก็จะกลายเป็นวุ้นอันนี้เราแช่ไว้1คืนแล้วนะคะ ค่อยๆหยิบนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำกลายเป็นน้ำแข็งกันพร้อมยังเจ้านาย
พร้อมไหมเร็วๆคน
เราต้องมีน้ำแข็งเป็นหัวเชื้อให้เขาก่อนนะคะ
เราจะต้องเร็วๆไม่น่าดูเลยอ่ะ เรือดูเรือเนี่ย
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ลุย เสร็จแล้วเย้
เย้ ในที่สุดก็เป็น
เป็นโอ้ยสูงมาก
ว้า เดี๋ยวเขาจิ้มเลยนะ
โอ้โห เห็นไหมคะ น้ำมันกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้ได้เดี๋ยวคุณแม่ต่อยอดให้มันก่อนไปแล้วนะ
เอาเลย
ลุย โอ้ย
นอนเป็นต้นไม้อ่ะ
สูงเลย <laughs> โอ้ยหล่น
อันนี้สำหรับเจ้านาย อร่อยมากเลยครับ มากเลย
ไปนะคะเราจะมาทำน้ำให้กลายเป็นวุ้นกันนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อม
1 2 3
มาแล้ว โอ้โห
เห็นไหมเป็นแล้วเห็นไหมคะ จากเมื่อกี้เป็นน้ำเปล่าตอนนี้เป็นน้ำแข็งไปแล้วนะคะที่ขวดเขาเห็นไหม นี่แค่ ติดแค่นี้เองนะคะ เป็นน้ำแข็งไปแล้วเห็นไหมคะ
เทมาเลยเนี่ยคุณแม่
นี่ลองเทให้ดูนะว่าเทออกไหม
เทมาเลยคุณแม่
นี่เห็นไหมคะ เป็นวุ้นเลยอ่ะ
ไม่ได้
เทไม่ค่อยออกนะคะเป็นวุ้นแล้วนะคะ
หมาต้องเทตอนนี้
นี่นะคะเราลองนำน้ำที่เป็นน้ำแข็งแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเอามาลองทำดูซิมันจะกลายเป็นวุ้นได้ไหม เรากลายเป็นเซอร์บี้ได้ไหมลองดูนะคะ
หัวเชื้อต้องทำยังไงอะ
สรุปนะคะ น้ำที่เป็นน้ำแข็งแล้วไม่สามารถนะคะ เอามาทำเป็น น้ำแข็งเซอร์บี้แบบเมื่อกี้นะคะ
น้ำตายน้ำมัน
ได้เห็นไหมเพราะว่าอุณหภูมิในนี้มันคงเย็นจัดอะค่ะ มันเลยไม่เป็นให้เรา
หัวเชื้อต้องทำยังไงอะหัวเชื้อต้องทำยังไง
เห็นไหมคะ ไม่เป็นเพราะว่าความเย็นเย็นเกินไป เลยไม่เป็นนะจ๊ะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะซื่อๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเลยนะคะ
ถ้าเด็กๆชอบนะคะก็อย่าลืมเอาน้ำใช่ไหมคะ
กดไลค์
ไปเข้าตู้เย็นไว้1คืนนะคะ
ใช่
เอาไว้ชั้นใต้ตู้เย็นนะคะ ชั้นใต้ตู้เย็นเลยใต้ฟรีซอะค่ะ1คืนตอนเช้ามาก็เล่นกันได้เลย รับรองว่าสนุกไหม
สนุก
ตื่นเต้นไหม
ชอบใจ เพราะว่ามันละลายเร็ว
ตื่นเต้น เพราะว่าจากน้ำไม่กลายเป็นน้ำแข็งเนี่ย
เด้
มันไม่ง่ายนะคะ มันไม่ง่ายเลยบอกก่อน ถ้าอยากรู้ว่า เป็นยังไงสนุกยังไง ต้องไปลองทำกันเองนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บาย บายบายซื่อๆ